สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะเราจะพามาทำแกงปลาทูใส่บวบนะคะ เป็นเมนูดัดแปลงนะคะ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีปลาช่อนปลา เอ่อดุกนะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยได้แต่ปลาทูมาค่ะนะคะ ส่วนนี้เราล้างทำความสะอาดหั่นครึ่งค่ะ แล้วก็บวบค่ะ แล้วก็ใบเอ่อ เอ่อผักชีลาวค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็เครื่องแกงเน้นๆค่ะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดเหมือนเดิมจ้า นะคะ มาค่ะ มาลงมือทำค่ะพี่น้องนะคะ บางคนก็สิถามว่าแกงใส่บวบบวบได้อยู่บ่ปลาทูค่ะพี่น้องนะคะ แกงใส่ได้เบิดนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เฮาเฮาบ่สามารถเลือกได้นะคะ ที่สิไปหาปลาอื่นๆนะคะ พี่น้องเพราะว่าบ้านที่เฮาอยู่นี่มันไกลตลาดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นมีปลาทูก็สิแกงใส่ปลาทูค่ะ พี่น้องนะคะ บางค่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หาปลาบ่ได้คือเฮาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะปลาทูสดๆซื้อมาจากตลาดอุ๊ยอุ๊ยความ <laughs> พอไปบ่มากกระทะสิขวมสามสี่โตมาแกงเบิ่งค่ะ พี่น้องแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ เหมือนเดิมค่ะคั่วพริกให้หอมก่อนจ้า เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ค่ะ นี่ค่ะคั่วให้หอมเลยเด้อจ้าพี่น้องเวลาเฮากินเฮาซดน้ำมันสิมีความหอมแตกต่างกับการที่เฮาแบบว่าต้มน้ำแล้วเอาปลาลงไปใส่แล้วเอาพริกใส่นะคะ พี่น้อง มันจะแตกต่างกันอยู่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ลองเบิ่งค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเติมน้ำลงไปให้พอท่วมค่ะ นี่ค่ะรอน้ำเดือดแป๊บนึงเด้อจ้ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องนะคะเราก็จะใส่บวบลงไปก่อน พี่น้องก็สิว่าเป็นหยังคือใส่บวบก่อนบ่ใส่ปลาก่อนนะคะ เพราะว่าปลาทูมันสุกง่ายค่ะ พี่น้องนะคะถ้าใส่ลงไปก่อนกลัวบวบสิเปื่อยนะคะ พี่น้องเยาก็ย่านปลาทูมันเละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่บวบลงไปก่อนค่ะ นี่ค่ะใส่บวบบักหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเหย้ามักกินค่ะ มักกินชอบมากๆบวบนี่ค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอบวบสุกสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะนะคะ วิธีการทำของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันนะคะ อย่างของเหย้านี่ค่ะเฮ็ดหลายรอบหลายเทื่อเมนูเก่าก็อาจจะบ่เฮ็ดคือเก่านะคะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่คิดได้ช่วงนั้นว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะ แต่ว่ารับรองว่าความแซ่บนี่ยังคือเก่าค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ให้น้ำเดือดๆบวบเราค่อยสิบ่ดำค่ะ พอบวบเริ่มสุกค่ะ พี่น้องเราก็จะใส่ปลาทูลงไปค่ะนะคะเท่ากับแบ่งครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ พี่น้องนะคะ เอาปลาทูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ปลาทูของเราเป็นปลาทะเลค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็สิสุกง่ายนะคะก็สิบ่ค่อยคาวคือปลาบ้านเฮานะคะ พี่น้อง เยาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไปเลยค่ะนะคะ แต่เยาจะยังไม่คนนะคะ ใส่ ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึงจ้า ใส่ลงไปค่ะ นี่ละค่ะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้ปลาเฮาสุกจะคราวนึงค่ะ พี่น้องมีฝาหม้อก็เอามาปิดก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ พอปลาทูเริ่มสุกค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่หนึ่งทัพพีค่ะ พี่น้องนะคะ ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ คนได้เลยค่ะ พี่น้อง เพราะว่าปลาทูเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำนะคะ ทำแบบนี้บวบเราก็จะสุกนุ่มนะคะ ปลาทูเราก็จะไม่เละไม่เปื่อยนะคะ พี่น้องรับรองว่าแซ่บค่ะ นะคะ ถ้าเราต้มปลาทูตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ พี่น้องเปื่อยนะคะ เละเหลือแต่ก้างค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ชูรสนิดนึง เพื่อนๆเขาชอบกินนะคะ พี่น้อง แต่ลำพังเย่าหนึ่งจะใส่แค่ผงปรุงรสก็พอแล้วค่ะ นี่หอมหวนๆเลยค่ะนะคะ ช้อนฟองออกนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะชิมรสหน่อยนึงค่ะ แซ่บนัว นะคะ ไม่มีความคาว มีแต่ความหอมนะคะ หอมเครื่องแกงของเฮานี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละ ท้ายสุดสุดท้ายค่ะ ใส่ใบแมงลัก กับผักชีลาวลงไปค่ะ นะคะ ผู้ใดมักข้าวคั่วเฮ็ดเป็นอ่อมก็เฮ็ดได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แค่นี้แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงปลาทูใส่บวบค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ พี่น้องเป็นเมนูดัดแปลงนะคะ จากปลาค่อปลาช่อนปลาดุกนะคะ เปลี่ยนมาเป็นปลาทูค่ะ พี่น้องนะคะ แค่นี้ก็แซ่บค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหมองแจ้งหมองบ่ฮ้อนจ้า เอาล่ะค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะกำลังร้อนๆควนหวนๆเลยค่ะ พี่น้องแกงปลาทูใส่บวบค่ะ ใส่ผักชีลาวใส่ใบแมงลักหอมๆค่ะ เป็นเมนูดัดแปลงนะคะ แกงอีสานบ้านเฮาแต่ใส่ปลาทะเลค่ะ พี่น้องนะคะ เข้ากันดีมากๆค่ะหอมหวนน่ากินค่ะ พี่น้องนะคะมื้อนี้เยาเฮ็ดสูตรใส่บวบลงไปต้มก่อนนะคะ พี่น้องให้บวบสุกค่อยเอาปลาทูลงไปนะคะ เพราะว่าปลาทูเป็นปลาที่สุกง่ายค่ะ พี่น้องถ้าเราเอาไปต้มแต่ตอนแรกเลยค่ะ มันจะเปื่อยทะลักแบบนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ เกลือชูรสแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ พี่น้องนะคะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้มีหยังมากมายนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำมากินข้าวกินน้ำกันกำลังร้อนๆนะคะ พี่น้องหอมๆค่ะ บวบหวานๆค่ะ พี่น้องนะคะ แกงปลาทูนะคะ ใส่บวบหอมๆค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นบวบหอมบ้านเฮานี่แหละค่ะ พี่น้องมาจ้าแซ่บๆจ้า